คุณแม่เดินเหนื่อยเหรอคะ คุณแม่แวะร้านค้า
มีแต่
จะมาซื้อขนม ยูโรปะ
โลโล
เอาโลโล ยูโร
ไม่มีมีแต่ยูโรใบเตยนะ
เออ ได้ ยายไม่กินไส้อยู่แล้วไม่
ไม่
ยายไม่เอาใบเตย
ยายกินแต่ขนมปัง
ไม่ไม่
ยายไม่กินไส้
สรุปเอาไม่เอา
เอา
เออ
แม่เอาไหม
ไม่ใช่ทีมเอาอะไร
หนูเคยซื้อให้ยายแล้วยายไม่กิน
เกมเอาอะไร ไม่ไง มาเอาอะไรมา
แม่เหนื่อยเหรอ แม่เดินเหนื่อยเหรอ แม่จะเอาอะไร
เป๊ปซี่ไง
แม่จะเป๊ปซี่ แม่กินไม่ได้ แม่กินเป๊ปซี่ไม่ได้
เบียด เป๊ปซี่ไง นี่
ยาย
อ๋อตุ๊บตับ
สั่งตังค์ไว้ด้วย เอา
พี่เบียร์ยายจะกินตุ๊บตับ
เดี๋ยว
อ้าวยายเอาใส่กระเป๋าไว้แล้วเนี่ย
อันนั้นด้วยดูตับอันนั้น
โอจิไอจิ
โอจิเอาโอชิให้ยาย
เอาโอชิถุง
เป็น 50
ไม่เอาสองขวด
เอาสองขวด
เป็นเท่าไหร่แล้วพี่
เอาขวดใหญ่เลยนะยายใช่ไหม
หมด
เอาขวดใหญ่นะ ลุง
ดูดิ
โอชิค่ะทำอยู่
ไม่ใช่ถ้าไปจอดอยู่ข้างนอกคากุญแจอย่างเงี้ยเขาเอาเลยนะ
เอาไหน
ดูดิ